คาถาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานประกอบไปด้วยพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ได้สวดภาวนาเป็นนิดจะช่วยปกป้องคุ้มภัยอันตรายแขวคลาดปลอดภัยมีเมตตามหานิยมมีโชคมีลาบทำมาค้าขายก้าวหน้าจเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปก่อนสวดให้ว่านโมสามจบนโมัสัตภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัะ นโมตัสสะภะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสนสะนโมตัสสะภะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลามานชาลิติสิทธิธรรมังกิจตังมะมะข้าวของไหลามานชาลิติสิทธิสังคัง จิตตังมะมะเงินทองไหลามาณชาลิติชิมพลีจะมหาลาพังพระวันตุเม